สาส์นจากจักรวาลถึงคุณโดยตรง แด่เหล่าเทวดาบนดิน ถึงเวลาระลึกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้ว สวัสดีครับผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารแห่งการตื่นรู้สู่ภายใน คุณเคยรู้สึกมาโดยตลอดหรือไม่ว่า คุณไม่ได้เข้าพวกกับโลกใบนี้อย่างแท้จริง ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าหัวใจของคุณ สั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ที่แตกต่าง คลื่นแห่งความเมตตา ความปรารถนาดีอย่างไม่มีเงื่อนไข และความรักที่ดูเหมือนจะไร้เหตุผล ในโลกที่เต็มไปด้วยความแข่งขันและเงื่อนไข คุณเคยรู้สึกเหมือนนักเดินทางจากดินแดนอันไกลโพ้น ที่กำลังพยายามจะเข้าใจและใช้ชีวิตอยู่ ในโลกที่ไม่ใช่บ้านที่แท้จริงของคุณหรือไม่ หากความรู้สึกเหล่านี้ได้ก้องกังวาน อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของดวงวิญญาณคุณมาโดยตลอด สารฉบับนี้ไม่ได้มาถึงคุณโดยบังเอิญ แต่มันคือเสียงเรียกขาน คือสัญญาณปลุกที่ถูกส่งตรงมาจากบ้าน เพื่อเตือนความจำในภารกิจและตัวตนที่คุณอาจจะหลงลืมไป คุณคือหนึ่งในดวงวิญญาณที่รู้จักกันในนาม เทวดาบนดิน กายวิภาคของเทวดาบนดิน ผู้มาพร้อมกับคลื่นความถี่ที่แตกต่าง มีดวงวิญญาณมากมายที่กำลังเดินปะปนอยู่ท่ามกลางพวกเรา ซึ่งการมาจุติของพวกเขาในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นไปตามวงล้อแห่งกรรมเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการอาสามาเกิด ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดของมวลมนุษยชาติและดาวเคราะห์โลก ดวงวิญญาณเหล่านี้มักจะมาจากมิติหรือภพภูมิที่สั่นสะเทือนด้วยความรักและความสามัคคีเป็นพื้นฐาน พวกเขาจึงนำพาคลื่นความถี่ที่เป็นธรรมชาติของพวกเขาติดตัวมาด้วย คลื่นแห่งความเมตตาที่ไร้เงื่อนไข ความบริสุทธิ์ และความรักที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำพูดของมนุษย์ทั่วไป พวกเขาคือผู้ที่รู้สึกเจ็บปวดไปกับความทุกข์ของผู้อื่นราวกับเป็นเรื่องของตนเอง คือผู้ที่ปรารถนาจะเห็นสันติสุขเกิดขึ้นบนโลกอย่างแท้จริง และคือผู้ที่มักจะรู้สึกแตกต่างและโดดเดี่ยว เพราะมาตรฐาน internal ของพวกเขานั้นสูงส่งกว่ามาตรฐานของโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่ ภารกิจของพวกเขาเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพื่อมาเตือนความจำให้มวลมนุษยชาติได้ระลึกถึงต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง พวกเขาไม่ได้มาเพื่อสั่งสอนหรือเทศนา แต่การดำรงอยู่เพียงอย่างเดียว ก็เปรียบเสมือนโอสถทิพย์ เป็นพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งจะช่วยปรับจูนผู้คนรอบข้างให้กลับคืนสู่สัจธรรมและความรักโดยอัตโนมัติ คุณไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อต่อสู้กับความมืด คุณถูกส่งมาเป็นแสงสว่าง ที่ความมืดไม่อาจทนทานได้ โฉมหน้าอันหลากหลายแห่งการรับใส บทบาทของคุณคืออะไร เทวดาบนดินไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียว แต่พวกเขามาพร้อมกับพิมพ์เขียวและของขวัญที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อรับใช้โลกในบทบาทที่แตกต่างกันไป ลองสำรวจดูว่าบทบาทใดที่สั่นสะเทือนและตรงกับความเป็นคุณมากที่สุด ผู้รับฟังที่เห็นอกเห็นใจ คุณคือพื้นที่ปลอดภัย ที่ใครๆก็อยากจะเข้ามาแบ่งปันความลับที่ลึกที่สุด และความเจ็บปวดที่ซ่อนไว้ คุณมีความสามารถในการรับฟังโดยไม่ตัดสิน และการปรากฏตัวที่สงบนิ่งเพียงอย่างเดียว ก็สามารถเยียวยาหัวใจที่แตกหักได้
ผู้เยียวยาที่เปล่งประกาย ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม มือ คำพูด และหัวใจของคุณ คือช่องทางของพลังงานแห่งการเยียวยา คุณอาจจะทำงานเป็นนักบำบัด ศิลปิน หรือแม้แต่คนทำสวน แต่ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสจะได้รับการยกระดับและฟื้นฟูให้กลับคืนสู่ความสมดุล ผู้พิทักษ์ความบริสุทธิ์ คุณมีความรักที่รุนแรง และปรารถนาที่จะปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเด็ก สัตว์ หรือธรรมชาติโดยรวม จิตวิญญาณของคุณทนไม่ได้ที่จะเห็นความบริสุทธิ์ถูกทำลาย และคุณพร้อมที่จะเป็นโล่กำบังเพื่อปกป้องพวกเขาเสมอ นักรบแห่งแสงผู้สลายเงามืด คุณคือผู้ที่กล้าหาญพอที่จะเดินเข้าไปในสถานที่ที่มืดมิดที่สุด อาจจะเป็นในระบบองค์กรที่ช่อฉน ครอบครัวที่แตกร้าว หรือชุมชนที่สิ้นหวัง คุณไม่ได้เข้าไปเพื่อต่อสู้ด้วยกำลัง แต่คุณเข้าไปเพื่อเป็นแสงสว่าง และเพียงแค่การดำรงอยู่ในความถี่แห่งความรัก ก็มีพลังมากพอที่จะสลายเงามืด และความกลัวให้จางหายไปได้เอง การตื่นครั้งยิ่งใหญ่และการรวมตัว หากคุณกำลังอ่านสารฉบับนี้ และรู้สึกเหมือนกำลังได้อ่านเรื่องราวของตัวเอง หากมันให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน นั่นเป็นเพราะคุณคือหนึ่งในนั้น คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนและเป็นเหมือนคนอื่น คุณมาที่นี่เพื่อที่จะส่องสว่าง และบัดนี้คือช่วงเวลาที่สัญญาณปลุกได้ดังขึ้นทั่วทั้งโลก เทวดาบนดินไม่ได้กำลังรอคอยให้ใครมาค้นพบอีกต่อไป พวกเขากำลังตื่นขึ้น ความรู้สึกแตกต่างกำลังถูกแปลเปลี่ยนเป็นความเข้าใจในภารกิจ พวกเขากำลังรวมตัวกัน ความรู้สึกโดดเดี่ยวกำลังจางหายไป เมื่อพวกเขาเริ่มค้นพบและจดจำเผ่าพันธุ์แห่งดวงวิญญาณของตนเองได้ และเมื่อพวกเขารวมตัวกัน ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งพวกเขาได้ พลังงานแห่งความรักและความจริงที่พวกเขาสร้างขึ้นร่วมกัน จะเป็นคลื่นสึนามิแห่งแสงสว่าง ที่จะชำระและยกระดับดาวเคราะห์ดวงนี้ไปสู่มิติใหม่ แนวทางปฏิบัติสำหรับเทวดาบนดินที่กำลังตื่นขึ้น โอบกอดความแตกต่างของคุณ หยุดตั้งคำถามว่าทำไมคุณถึงไม่เหมือนคนอื่น และเริ่มเฉลิมฉลองสิ่งนั้น ความละเอียดอ่อนของคุณไม่ใช่คำสาป แต่มันคือเครื่องมือรับสัญญาณขั้นสูง จงให้เกียรติในตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ฝึกฝนสุขภาวะทางพลังงาน ในฐานะที่คุณเป็นผู้ที่ละเอียดอ่อน คุณจึงดูดซับพลังงานจากสิ่งรอบข้างได้ง่าย จงเรียนรู้ที่จะชำระล้างสนามพลังงานของคุณทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ การอาบน้ำเกลือ หรือการตัดสายใยพลังงานที่ไม่จำเป็น
ระบุบทบาทที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ บทบาทไหนในสี่รูปแบบข้างต้น ที่ตรงกับหัวใจของคุณมากที่สุด จงอนุญาตให้ตัวเองได้แสดงออกและรับใช้โลก ผ่านช่องทางที่เป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับคุณ ค้นหาเผ่าของคุณ มองหาผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลัง ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกหมดพลัง จงใช้เวลากับผู้ที่เข้าใจและเฉลิมฉลองในแสงสว่างของคุณ เพราะยุคแห่งการทำงานเพียงลำพังได้สิ้นสุดลงแล้ว บทสรุป โลกกำลังรอคอยการตื่นขึ้นของคุณ การเป็นเทวดาบนดินไม่ได้หมายความว่าคุณดีกว่า หรือสูงส่งกว่าผู้อื่น แต่มันหมายถึงการที่คุณได้แบกรับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบที่เฉพาะเจาะจง ความท้าทายและความเจ็บปวดที่คุณได้เผชิญมาทั้งหมดในชีวิต ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝน เพื่อให้คุณพร้อมสำหรับภารกิจในวันนี้ การตื่นขึ้นของคุณมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการตื่นขึ้นของมวลมนุษยชาติ เพราะพวกคุณคือผู้ที่มาสร้างโครงข่ายพลังงานแห่งแสงสว่าง เป็นดั่งเสาหลักให้กับโลกใบใหม่ โลกไม่ได้กำลังรอคอยการมาถึงของเหล่าเทวดา โลกกำลังรอคอยการตื่นขึ้นของเหล่าเทวดาที่อยู่ที่นี่แล้ว เมื่อคุณได้ยินเสียงเรียกนี้ คุณจะเลือกใช้แสงสว่างที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ เพื่อส่องทางให้กับโลกในรูปแบบใดครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไป สู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ